เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบอุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนะครับ ตัวเครื่องจะมี LED บอกสถานะนะครับ สีเขียวหมายถึง สถานะไฟไม่รั่วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สีแดงหมายถึงมีไฟรั่วนะครับ แล้วก็จะมี buzzer เพื่อ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ กรณีที่ไฟรั่วนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ เราจะเอาตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ไปวางบนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการ test ว่ามีไฟรั่วหรือเปล่านะครับ ตัวเครื่องจะ มีการใช้แบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องเสียบไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นเพจหนึ่งแผ่นนะครับ เอาไว้ ต่อกับตัว ground นะครับ แค่แปะวางกับพื้นแล้วหาเทปปิดก็พอนะครับ ก็เราจะมาทำการทดสอบนะครับ เมื่อทำการเปิดเครื่องใช้งาน นะครับ LED ก็จะกระพริบนะครับ แสดงสถานะการทำงานปกตินะครับ ในกรณีที่มีไฟรั่วนะครับ ผมจะจำลองโดยการ เปิดไฟขั้วลายนะครับ มานะครับ ผ่านสายเส้นนี้นะครับ เส้นเดียว ครับ เมื่อทำตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไปวางมีไฟรั่วนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ พร้อมกับ LED จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ พร้อมมีไฟกระพริบนะครับ แจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานรู้ว่ามีไฟรั่วนะครับ พอไฟไม่รั่วแล้วนะครับ ตัว LED จะกลับมาเป็นสถานะปกตินะครับ จะเห็นว่าเป็น LED สีเขียวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อมาที่ เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส นะครับ ขอบคุณครับ